สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้พบกับพัตเตอร์นะครับที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับอย่างที่เห็นนะครับปกคลิปนั่นเองวันนี้พัตเตอร์นำรถ Z4 นะครับผมหรือ BMW Z4 นะครับปี 2006 โฉมนี้เลยมารีวิวกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้โฉมนี้อยู่นะครับและไมล์น้อยนะครับผม คันนี้นะครับเกริ่นก่อนเลยว่าเป็นรถปี 2006 แต่คันนี้นะครับเป็นเจ้าของเดียวนะครับเจ้าของเพียงคนเดียวเท่านั้นและรักษาดีมากๆเพราะว่าไมล์แค่ 90,000 เท่านั้นนะครับเป็นไมล์แท้รถออกศูนย์ BMW Thailand เลยสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับอย่าเพิ่งกดออกจากคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวพัตเตอร์จะมารีวิวให้ดูกันว่ามี ลักษณะยังไงนะครับผมวัสดุอะไรเครื่องอะไรนะครับการขับขี่นะครับผมต่างๆ ขับง่ายไหมหรือขับยากนะครับเดี๋ยววันนี้พัตเตอร์จะมารีวิวแต่ละจุดให้ฟังกันเลยนะครับใครมองหารถยนต์มือ 2 อยู่อย่าลืมนะครับโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครกาญจนาภิเษกบางแคนี่นะครับผมตัวนี้ก็คือ BMW Z4 นะครับผมเป็นโฉม LCI ถ้าพูดง่ายๆก็คือ Minor Change นั่นแหละตัวนี้ก็คือจะ Minor Change มาจากตัวที่แล้วนะครับตัวนี้เป็น BMW Z4 ตัว E85 นะครับปี 2006 ไมล์แท้แค่ 90,000 โลเท่านั้นราคาพัตเตอร์บอกไว้ก่อน 1,080,000 บาทเท่านั้นนะครับกับคันนี้เลยนะด้านหน้า นะครับเขาจะให้จมูก มาค่อนข้างใหญ่ด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับดีไซน์ของเขาก็จะเป็นดีไซน์เรียบๆแบบนี้นะครับแต่แฝงความสปอร์ตนะครับไม่ซ้ำกับรุ่นไหนเลยนะด้านหน้าก็จะเป็นไฟวงแหวนแบบนี้นะครับสีเหลืองอำพันสไตล์ BM สมัยก่อนนะตัวนี้ก็เป็นรหัสเครื่อง E ไอรหัสตัวถังก็เป็น E85 คุณจะสังเกตได้เลยว่าไม่มีสเกิร์ตนะครับ BMW Z4 ไม่มีสเกิร์ตหรือว่าชุดแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเขาจะออกแบบมาให้เป็นตัวถังเพียวๆของเขาเลยว่าเป็นลักษณะนี้นะอ่ะไล่มานะครับด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับผมแผงจิ้งหรีดด้านหน้าก็จะเป็นลายตาข่ายแบบนี้อันนี้เป็นล้อแม็กที่ออกจากศูนย์ BMW Thailand สมัยนั้นเลยนะคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนล้อแม็กนะครับถัดมาด้านข้างตั้งแต่ข้างหน้ามาถึงเสาที่กระจกเนี่ยค่อนข้างยาวกว่ารถปกตินะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวจะถูกใส่มาด้านข้างที่เป็นรหัส โลโก้ของ BMW นะครับจะมีซ่อนไฟเลี้ยวอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับรหัส 2.5i นั่นก็คือตัว LCI แล้วนะครับเขาจะมีรหัส 2.5 มี 2.0 นะครับหรือว่าตัวพิเศษอย่าง M ก็มีเครื่อง 3,000 นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็น 2.5i คือเบนซินนะครับคุณจะเห็นได้เลยว่า เขาจะมีมุมทะแยงตรงนี้มาเนี่ย ทำไมเขาถึงออกแบบดีไซน์มาแบบนี้นะครับเพื่อให้แบบคุณจะมองได้เลยว่าตรงนี้มันจะคล้ายๆตัว Z เห็นไหมเวลาเราขับตอนกลางคืนสะท้อนกับแสงไฟเนี่ย มันจะเหมือนว่าเห็นโลโก้ Z เลยนี่เพราะว่าเป็นซีรีส์ Z ของเขาอันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่เขาจงใจมาให้มีขีดด้านข้างนะครับเป็นมุมทะแยงแบบนี้ ประตูเนี่ย ตอนออกห้างมานะครับจะบอกก่อนว่า BMW ที่เข้าเป็น BMW Thailand เนี่ยจะมีไม่กี่สีเท่านั้น มันก็จะมีแค่สีขาว สีบรอนเทาแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นสีดำอันนี้ตัวนี้ก็เป็นหลังคาผ้าใบนะก็คือเป็นหลังคาอ่อนนะครับตัวนี้สามารถเปิดปิดได้จากด้านในนะเป็นรถยนต์ 2 ที่นั่งแนว roadster แบบนี้นะครับผมปกติแล้วรถเก๋งแนวนี้นะครับผมหรือว่ารถสปอร์ตแนวนี้เนี่ยเวลาเปิดประทุนแล้วเขาจะไม่มีช่องเก็บสัมภาระนะครับผมแต่ว่า BMW Z4 นะครับเขามีช่องเก็บสัมภาระมาให้เห็นไหมเราสามารถใส่กระเป๋าได้ถามว่าบางรุ่นเนี่ยมันถึงกับไม่มีเลยนะแต่ Z4 รุ่นนี้นะครับผมก็จะมีช่องเก็บสัมภาระเก็บของอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่นะครับผมถูกย้ายมาอยู่ที่ด้านหลังนะครับจะไม่ได้อยู่ด้านหน้าอันนี้ก็จะมีมาให้ผมด้านหลังคุณจะเห็นไฟเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆนะครับในปี 2006 นี้ ไฟจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็น minor change อีกนะครับมันก็จะเป็นไฟอีกแบบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าโฉมเนี้ยคือได้ทั้งความคลาสสิกนะครับผมได้ทั้งความสปอร์ตอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวพัตเตอร์จะพาไปดูภายในกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตามมาเลย ครับผมพูดถึงในเรื่องของพวงมาลัยกันบ้างนะครับพวงมาลัยก็จะเป็น 3 ก้านแบบนี้นะครับก็ไม่มีปุ่มไม่มี paddle shift ไม่มีอะไรให้นะครับก็สมัยนั้นเนาะรถสปอร์ตก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็หน้าจอต่างๆนะครับก็ยังเป็นอนาล็อกอยู่แล้วก็นี่เลยที่สำคัญเลขไมล์นะครับคุณจะเห็นได้เลยว่า 94,000 เท่านั้นคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับเกียร์ต่างๆนะครับเรามาพูดถึงกันบ้างเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้จริงๆมันมีทั้ง2ตัวนะมีเกียร์ออโต้ก็มีเกียร์ธรรมดาก็มีแต่ว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมทุกอย่างเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆในสมัยนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ใส่อะไรมาให้ไม่ได้เยอะมากนะครับทุกอย่างก็ พอใช้แล้วนะครับแค่นี้กับรถสปอร์ตแบบนี้นะครับเดี๋ยวพัตเตอร์จะลองปิดหลังคาให้ดูนะครับว่าคันนี้ปิดหลังคายังไงเดี๋ยวปิดหลังคาเดี๋ยวเราจะไปลองทดลองขับกันนะครับว่ามันขับยากไหมช่วงล่างเป็นยังไงนะครับไอ้รถปี 2006 ที่มันไมล์ 90,000 เนี่ยมันขับดีขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวพัตเตอร์จะไปลองขับให้ดูนะครับเดี๋ยวปิดประทุนให้ดูก่อนนะครับอ่ะ ให้หน่อย คือเวลาเราเปิดกระจกอยู่เขาก็จะ เลื่อนกระจกลงมาให้เองครึ่งหนึ่งนะครับ โอเคเราก็ได้ลอง test drive กันมาแล้วนะครับพัตเตอร์รู้สึกว่าคันนี้นะครับผมเป็นรถที่ขับดี คันหนึ่งเลยนะเพราะว่าใครที่กำลังมองหารถแนวนี้นะครับคันนี้เป็นคันที่สภาพสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะครับกับ BMW Z4 นะครับผม E85 ปี 2006 นะครับตัวนี้เป็นตัวโฉม LCI แล้วนั่นก็คือเครื่องยนต์ 2.5i นะครับเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบ 2,500 นะครับใครที่อยากได้รถสวยๆแบบนี้นะครับแนวสปอร์ต roadster แบบนี้นะครับมาเลยนะครับผมที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราส่วนใครที่ไม่รู้ว่าจะมายังไงสามารถ search เข้า Google ได้เลยนะพิมพ์เลยกฤษฎากู๊ดคาร์ท่านจะเจอ location นะครับหรือว่าติดต่อฝากเบอร์เข้ามานะพัตเตอร์จะส่ง แอดมินนะครับโทรไปบอกทางลูกค้านะครับผมส่วนวันนี้ยังไงพัตเตอร์ขอลาไปก่อนนะปิดคลิปไว้เท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ